ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมเพชรปัญญานะครับ วันนี้นะครับมาอัปเดตนะครับ ที่ดินหนึ่งไร่สองงานสี่ตารางวานะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราตรงนี้ก็วิวภูเขาสวยๆเลยนะครับ ติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ แล้วก็มีคลองชลประทานเล็กนะครับ ส่งมาจากคลองชลประทานใหญ่ที่อยู่แนวภูเขานะครับ ที่ดินของเราตรงนี้ก็ตั้งอยู่ตำบลธรรมเสนนะครับอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับผม ใกล้กับตาใกล้กับตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดธรรมเสน ตลาดนัดเสียเตี้ยนะครับ ใกล้ๆก็อยู่ประมาณสักหนึ่งกิโลได้นะครับ และส่วนตลาดนัดธรรมเสนก็มีเซเว่น ร้านขายของชำกับข้าวต่างๆ ก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลได้นะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราที่จะขายก็คือแปลงอยู่ตรงด้านนี้เลยนะครับ วิวภูเขามีต้นมะม่วงเป็นแปลงนาข้าวสวยๆแบบนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ติดกับเรือนกล้วยไม้นะครับ ตรงนี้คือเป็นสวนกล้วยไม้นะครับ เป็นสวนกล้วยไม้ เพราะอากาศตรงนี้เป็นอากาศที่เย็นนะครับ อุณหภูมิเย็นมีภูเขารายล้อมเลยนะครับ กับแปลงที่ดินของเรา นี่ครับ ที่ดินที่จะขายก็คือแปลงตรงด้านนี้นะครับ แนวขอบเขตด้านหน้านะครับ ด้านหน้าฟาร์มฟางติดถนนตรงนี้ก็คือประมาณสักสามสิบเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับ จากคร่าวๆนะครับ จากแนวขอบเขตนะครับ ก็อยู่ประมาณสักระยะนี้นะครับ ยิงตรงไปประมาณสักเจ็ดสิบเมตรนะครับ แล้วก็มาสุดมาสุดมุมด้านนี้นะครับ ประมาณสักสามสิบเมตรได้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวนะครับ นี่ครับ ตามแนว ตอนนี้เราดำเนินการยื่นยื่นรางวัดอยู่นะครับ ยื่นรางวัดอยู่ก็ จะได้มีการลงหมุดใหม่นะครับ นี่ครับ ก็ยิงตรงไปสุดแนวมุมประมาณสักแปดสิบเมตรนะครับ มุมด้านนี้แปดสิบเมตร มีต้นมะม่วงมีมะพร้าวนะครับ วิวภูเขาสวยๆแบบนี้นะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ แยกจากถนนคลองชลประทานนะครับ ที่เราเห็นเสาไฟขาวๆตรงด้านนั้น คือถนนกจสี่พันสี่นะครับ เข้ามาทางสาธารณประโยชน์ตรงนี้นะครับ ประมาณสักสองร้อยเมตรได้นะครับ ก็จะมาถึงยังแปลงที่ดินของเราที่จะขายนะครับ ก็คืออยู่ตรงด้านนี้นะครับ จากเดิมทีนะครับที่ดินของเรามันมีทั้งหมดสามไร่นะครับพอดีมีลูกค้าแบ่งไปแล้วนะครับ พอดีมีลูกค้าแบ่งไปแล้วหนึ่งไร่ครึ่งนะครับก็คือ อยู่ตรงด้านนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องไม่มีเพื่อนบ้านนะครับพอดีก็แบ่งไปแล้ว หนึ่งไร่ครึ่งนะครับทางเรากำลังกำลังเดินดำเนินการนะครับ ทางเรากำลังดำเนินการแบ่งแยกโฉนดอยู่นะครับท่านใดสนใจนะครับ ที่จะ มาเป็นเพื่อนบ้านมาซื้ออยู่อาศัยนะครับเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานสี่ตารางวาตรงนี้นะครับ เราขอเสนอขายยกแปลงเลยนะครับอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่น บาทนะครับ ราคานี้พร้อมโอนพร้อมแบ่งแยกให้เสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับวิวสวยมากครับกับที่ดินตรงนี้ ที่ดินตรงนี้ก็ห่างจากตัวเมืองราชบุรีนะครับก็อยู่ราวๆประมาณสักยี่สิบเอ็ดกิโลได้นะครับ ห่างจากกรุงเทพประมาณ เก้าสิบเก้ากิโลนะครับ นี่ครับเราให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับเป็นภูเขาที่ รอบทิศทางเลยนะครับกับที่ดินตรงนี้ ไฟฟ้ามีนะครับน้ำประปาต้องต่อมาอีกทีนะครับ แต่มีเพื่อนบ้านอยู่แล้วเดี๋ยวต่ออนาคตก็จะดำเนินการมา ต่อมาพร้อมกันก็อาจจะได้นะครับนี่ครับ ภูเขาลายล้อมสวยงามมากครับที่ดินตรงนี้ ท่านใดนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับที่ ศูนย์แปดแปดเลยนะครับ สี่ห้าสองครับหนึ่งเจ็ดหกแปดนะครับ กับผมเพชรปัญญานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินไปทางมุมด้านนู้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูชี้แนวหลักเขตนะครับ นะครับสุดมุมหลักเขตที่เราเห็นตรงด้านนั้นเลยนะครับ เราซูมให้ดูนะครับผมนี่ครับ หลักเขตที่เราเห็นขาวๆตรงด้านนั้นเลยนะครับผม แล้วก็ถัดไปก็จะไปอีกประมาณสักสามสิบเมตรนะครับคือเลยจาก หลักเขตขาวๆไปประมาณสักครึ่งแปลงนะครับ แล้วก็ตัดขึ้นมายังถนนสาธารณประโยชน์ตรงนี้เลยนะครับก็ได้มีต้นมะม่วงบ้างนะครับมีมะม่วงแนวข้างนะครับ สุดขึ้นไปก็อยู่ประมาณสักที่จะชี้นี่นะครับ หนึ่งไร่สองงานสี่ตารางวาตรงนี้นะครับ วิวภูเขาสวยๆอากาศดีๆเหมาะที่จะปลูกบ้านอยู่อาศัยยามเกษียณราชการนะครับ เป็นรูปแปลงก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับเป็นที่สูงแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องว่า สภาวะน้ำท่วมนะครับตรงนี้คือเป็นที่สูงมากครับ นี่ครับแนวหลักเขตสุดด้านท้ายนะครับที่ดินของเราตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเราจะบอกทิศทางนะครับ ด้านที่ภูเขาที่เราเห็นนะครับ มี รถวิ่งไปตรงนั้นคือทิศตะวันตกนะครับ ภูเขาก็จะอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ เราแยกจากถนนคลองชลประทานเข้ามานะครับ นี่ครับเข้ามาตามแนวถนนสาธารณะ สวนกล้วยไม้เลยนะครับเข้ามาก็ มาติด ถนนนะครับถนนด้านหน้าของเราที่จะ ติดแปลงที่ดินก็คืออยู่ทางทิศตะวันออกนะครับด้านนี้คือทิศตะวันออกนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือทิศเหนือนะครับด้านนี้คือทิศเหนือของแปลงที่ดินนะครับ ด้านทิศตะวันออกของเราก็มีภูเขาด้วยนะครับท่านใดนะครับสนใจ ก็โทรมาสอบถามนะครับหรือเข้ามาดูยังที่ดินจริงกันได้นะครับ ทางเราก็ยินดีที่จะพาเข้ามาชมนะครับผม เนื้อที่แปลงเล็กๆนะครับเหมาะสำหรับปลูกบ้านนะครับ ไว้ปลูกบ้านยามเกษียณนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับที่ศูนย์แปดแปดเลยนะครับสี่ห้าสองครับ หนึ่งเจ็ดหกแปดนะครับกับผมเพชรปัญญานะครับ มีต้นมะม่วงด้วยนะครับ บรรยากาศดีนะครับที่ดินตรงนี้ อากาศดีมากด้วยนะครับ ด้านนี้คือทิศตะวันออกนะครับก็มีภูเขาสวยๆนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับผมสวัสดีครับ